จริงๆก่อนโควิดสัก 2 ปีเนี่ยถ้าดูงบการเงินของโทฟุซังเนี่ยอีกนิดเดียวเราจะล้มละลาย อีกนิดเดียวนี่แปลว่าอีกนิดเดียวจริงๆ คือบริษัทเนี่ยกู้เต็มเพดานจนไม่มีใครให้กู้ต่อแล้ว เกิดเหตุการณ์ว่าวันแรกเลยที่เรามีโรงงานใหม่ เราต้องการยอดขายมาทำให้ค่าเสื่อมโรงงานมันลดน้อยลง ก็เลยไปออกสินค้าที่เป็นพวกน้ำ10 บาท เพราะฉะนั้นเราต้อง recruit คนใหม่ๆ เข้ามาในองค์กร ปรากฏว่าพอเริ่มขายไปเนี่ยแค่เดือนแรกส่งของไปเยอะมาก แต่เริ่มเก็บตังค์ไม่ได้ ปรากฏว่าภายหลังประมาณเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เราเจอว่าพนักงานท่านนี้ทุจริต ก็เจ็บตัวครั้งนั้นครั้งแรก ครั้งที่ 2 เราโดนฟ้อง เหมือนเรารู้สึกอยู่เต็มอกว่าเราไม่ได้เงินสักบาท แต่ว่าเขาโดนโกง จริงๆมันเริ่มมาจากตอนสัก 10 ปีที่แล้วหลังจากบวชเสร็จ ก็คิดกันว่าจะทำอะไรที่ไม่ได้ซ้อนกับบริษัทที่เคยทำมาก่อน จะได้ไม่ต้องตีกันกดว่าเจอว่ามีอันหนึ่งที่เป็นช่องว่างทางการตลาดคือนมถั่วเหลืองที่รสชาติเหมือนน้ำเต้าหู้รถเข็นหน้าปากซอย ว่าต้องออกไปซื้อให้พ่อตอนเช้าร้านน้ำเต้าหู้รถเข็นเนี่ยเปิดแค่ตอนเช้า หรือบางที่เปิดแค่ตอนเย็น แล้วทำไมคนไม่กินระหว่างวัน หรือว่าบางทีมันไม่ได้มีทุกหน้าปากซอย มันก็ยากนะที่คนจะหากินได้ เริ่มทำก็เข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆว่ามันยาก มันเลยไม่มีใครทำเลยคิดว่าอะไรยากๆแล้วไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่เนี่ยเราน่าทำไปอยู่ในแลบ 11 เดือน ดูตั้งแต่แบบโม่ถั่วยังไงให้รสชาติเหมือนที่เราอยากได้ ไปดูงานวิจัยทั้งอเมริกาโม่ยังไง จีนโม่ยังไง ญี่ปุ่นโม่ยังไง แช่ถั่วค้างคืนคำว่าค้างคืนแต่ละประเทศไม่เท่ากัน บางประเทศญี่ปุ่นต้มถั่วเหลืองก่อนทำไมเขาถึงต้มถั่วเหลืองก่อน มีอะไรวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยว ก็เลยบอกว่าอยู่ในแลบ 11 เดือนจริงๆเราก็ค่อยเริ่มทำขวดแรกออกมา ซึ่งตอนแรกตลาดแรกที่อยากทำคือตลาดส่งออก พอคิดว่าตลาดในประเทศเนี่ยน่าจะไม่มีใครกินเหมือนกัน ภายหลังพบว่าตลาดมันใหญ่ ตลาดมัน 17,000 ล้านตอนนั้นนะครับ สมมติเราทำได้สัก 0.5% นั่นคือเป้าหมายแรกเลยนะ เราก็คิดว่าเราพอจะเลี้ยงชีพชอบ ไม่ได้เบียดเบียนใคร ก็เลยตัดสินใจทำที่ที่เราไปยืนขายอะขายดี เราทำขวดจากโรงงาน ซึ่งตอนแรกล็อตแรกเลยคือ 30,000 ขวด เพราะฉะนั้น 30,000 ขวดต้องหมดภายในปี ปรากฏว่า 30,000 ขวดแรกหมดภายในเดือนแรก แต่ว่าต้องบอกว่าใน 30,000 ขวดเนี่ยน่าจะสัก 25,000 เรายืนอยู่ข้างๆลังที่เราตั้ง เราก็อธิบาย อธิบาย อธิบาย พอคนเข้าใจเนี่ย คนไม่ได้ซื้อขวดเดียว คนซื้อกลับไปลังหนึ่งลังหนึ่ง24 ขวด เมื่อก่อนเป็นขวดแก้ว ขวดละ 35 บาท 40 บาท ซึ่งถือว่าแพงมาก ห้างที่เราขายก็จะเป็นห้างที่เป็น Modern Trade แพงๆ Villa Market The Mall Foodland อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าขายดี ตัวเลขอาจจะไม่ชัดเจนมาก แต่ว่ายอดขายปีนี้น่าจะประมาณ 650 ล้าน ถ้าจบปี มันมีอันหนึ่งซึ่งภาษาเดี๋ยวนี้เขาเรียก micro management ก็คือไป manage ระดับล่างเกินไปแล้วเกิดปัญหา วันนั้นเกิดเหตุการณ์ว่ามีแรงงานต่างชาติแอบไปอู้ต้องบอกว่าแอบไปสูบบุหรี่อยู่ข้างหลังตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งซึ่งก็เป็นมุมกล้องที่แอบเกือบจะไม่เห็นแล้วแล้วก็พนักงานทั่วไปก็น่าจะไม่เห็น ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เลยพิมพ์ไลน์ไปหา แต่แทนที่จะพิมพ์ไลน์ไปหาหัวหน้างานให้เขาจัดการ ดันไปพิมพ์ไลน์หา supervisor กดว่าเขาไปพูดอะไรกันไม่รู้ ซึ่งภายหลังก็รู้ว่าจริงๆก็เตือนกันปกติว่าให้กลับไปทำงานนั่นแหละสองคนที่ยืนแอบสูบบุหรี่แอบอู้อยู่ก็เดินกลับไปขู่พนักงานแรงงานต่างชาติทั้งหมดในโรงงาน ถ้าใครยังทำงานอยู่กูจะต่อย พนักงานแรงงานต่างชาติทั้งหมดเนี่ยก็เดินออกไปเพราะความกลัว ถ้าผลิตต่อไม่ได้ น่าจะเสียเงินเป็นล้าน ซึ่งสมัยนั้นหลักล้านเป็นเรื่องสำคัญมากกับธุรกิจ น่าจะเดินต่อไม่ได้อาจจะถึงขนาดล้มละลาย ปรากฏว่าพนักงานทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับรายผลิตไปผลิตของให้ บัญชี พนักงานนับสต็อก ปกติทำงานอยู่หน้าคอม คือจ้างเขามาทำงานหน้าคอม วันนั้นผมจำได้ว่าผมร้องไห้เพราะรู้สึกผิดกับพนักงานทุกคนที่ไปช่วยเรา เหตุผลหลักมันมาจากเราอะเราทำในเรื่องที่ไม่ควรทำ จริงๆก่อนโควิดสัก 2 ปีเนี่ย ถ้าดูงบการเงินของโทฟุซังเนี่ย อีกนิดเดียวเราจะล้มละลาย อีกนิดเดียวนี่แปลว่าอีกนิดเดียวจริงๆ คือบริษัทเนี่ยกู้เต็มเพดานจนไม่มีใครให้กู้ต่อแล้ว เกิดเหตุการณ์ว่าวันแรกเลยที่เรามีโรงงานใหม่ เราต้องการยอดขายมาเพื่อมาทำให้ค่าเสื่อมโรงงานมันลดน้อยลง เวลาหารออกมาเป็นกำไรแล้วมันจะได้มีกำไรกลับมาเป็น percentage ที่บริษัทยังโตต่อไปได้ ก็เลยไปออกสินค้าที่เป็นพวกน้ำ10 บาท เพราะฉะนั้นเราต้อง recruit คนใหม่ๆ เข้ามาในองค์กร recruit คนเข้ามาก็เข้ามาจากบริษัทใหญ่ เซตระบบ ร่างสัญญา เปิดศูนย์กระจายสินค้า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 10-12 ศูนย์ทั่วประเทศ กดว่าพอเริ่มขายไปเนี่ย แค่เดือนแรกส่งของไปเยอะมาก แต่เริ่มเก็บตังค์ไม่ได้ เดือนที่ 2 ก็ยังไม่ได้แต่เรียกของไปเพิ่ม ปรากฏว่าภายหลังประมาณเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เราเจอว่าพนักงานท่านนี้ทุจริต ก็เจ็บตัวครั้งนั้นครั้งแรก ครั้งที่ 2 ในเรื่องนี้ก็คือว่าเราโดนฟ้อง cut loss คือเราตัดความเป็นหนี้เป็นสินกันเนี่ยออกไปเลยในฝั่งเรา ปรากฏว่าในสัญญาเองเนี่ยมันมีช่องว่าเขาสามารถเก็บเงินค่าทำการตลาดของเขาได้บางส่วน ซึ่งก็จะไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่อาจจะสัก 15% ของยอดขาย ถึงขนาดเรียกพนักงานบัญชีผมนะไปเชียงราย มีบริษัทหนึ่งฟ้องที่เชียงราย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบินไปหาเขาที่เชียงราย เราก็ถามพนักงานบัญชีผมจนพนักงานบัญชีผมร้องไห้เป็น head ของบัญชีเลยนะบอกเกิดมาชาตินี้พี่ไม่เคยขึ้นศาลเลยนาม แต่ว่าพี่จะไปเพราะคุณนามนะคือแบบอยากจะช่วย แล้วก็แบบร้องไห้เพราะว่าเหมือนเรารู้สึกอยู่เต็มอกว่าเราไม่ได้เงินสักบาท แต่ว่าก็โดนโกงสรุปเรื่องนี้ก็คือนอกจากโดนไม่จ่ายเงินแล้วก็ยังโดนฟ้องอีก เราก็คิดในใจกันว่าเงินกำไรสะสมช่วงนั้นก็มีสัก 3-40 ล้าน เราก็ตัดสินใจว่าไปกู้เงินมาครั้งใหญ่ทำ product ใหม่ เหมือนเราเจ็บจากคราวที่แล้วมาแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะพลาดแบบที่เราไม่รู้มาก่อน มีที่ปรึกษาทางการขาย มีที่ปรึกษาทางการตลาด มีทีมที่ใหญ่ขึ้น มีทีมที่ดี มั่นใจ Product ที่ดี ราคาที่ใช่ มีโฆษณาทีวี ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน เพราะว่าไม่มีตังค์ ไปตกม้าตาย ผมคิดว่าเราไม่ได้ประเมินคู่แข่ง อาจจะเคยได้ยินว่าซื้อเหล้าห่วงเบียร์ ถ้าซื้อเบียร์เจ้านี้ฉันจะไม่ขายเบียร์เจ้านั้นให้ เราเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันตอนที่เราเอา product ใหม่เนี่ยเข้าไปขาย ซึ่งก็เราก็เรียนรู้ว่าจริงตลาดมันก็มีมุมที่เราไม่ได้คิด ปรากฏว่าโปรเจกต์นั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ทำให้หนี้ต่อทุน ตอนนั้นน่าจะขึ้นไป 3 จุดกว่าๆแล้วโควิดก็มา วันนั้นเป็นวันที่ประกาศพร้อมๆกับเรื่องโควิดเลยว่า บริษัทเราถ้าถือว่าเป็นเรือเรือนี้กำลังจะล่มเราก็ไม่รู้ว่าโควิดจะจบเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นทุกคนแบบรอ impact ต้องช่วยกัน ทุกครั้งที่มีใครมาพูดว่าโทฟุซังดีอ่ะแน่นอนยอดขายเราดีนะ ยอดขายเราโตทุกปีก็ยังโตอยู่ แต่ว่าเหมือนจัดการหลังบ้านได้ไม่ดีอ่ะมันก็เลยไม่ดี มีคนโกงก็เลยไม่ดี แล้วก็อายที่จะต้องบอกลูกน้องว่าทุกวันนี้ที่เขาแบบเหนื่อยยากอ่ะมันยังต้องอีกเยอะเลยนะเพื่อให้กลับมา on track รู้ด้วยนะว่าชาอยู่ คือรู้ว่าตัวเองไม่ปกติ มันช่วงนั้นก็จะเป็นแบบ หน้าก็จะอึมๆ เดินไปไหนก็จะไม่ค่อยมี รอยยิ้ม เอาพนักงานรู้สึกได้ พนักงานรู้สึกได้ ก็จะเข้ามาเป็นห่วง เอาข้าวมาให้กิน เราก็จะยิ้มแต่ก็ยิ้มไม่สุดก็จะชาๆ ถามว่าท้อไหมท้อมากเลยนะแบบบางทีก็ แต่ว่าผมว่า moment ที่สำคัญมันน่าจะเป็นเรื่องว่าการที่เราเห็นคนอื่นเขาลำบากเพราะเราเพราะบริษัทเราเหมือนกัน ทุกคนที่มาช่วย มันทำให้เรามีแรงต่อ อันนึงที่จำได้เลยคือ เราให้โบนัสลูกน้องทุกปี เยอะน้อยแล้วแต่เราเคยมี moment ว่าแบบได้กำไรเยอะพอสมควรพาลูกน้องทุกคนทุกคนจริงๆที่ทำงานเกิน 3 ปีไปเกาหลี เราพาไปติดกันได้ 2 ปี ให้โบนัสปีหนึ่งที่ไม่ให้อ่ะจริงๆเสียใจมากกว่าขาดทุนอีกนี่จะเป็นปีแรกที่เราไม่มีความสามารถในการให้โบนัสลูกน้อง แต่ไม่เคยลดเงินเดือนนะก็ยังดี ผม implement นโยบายหนึ่งก็คือตอนโควิดเนี่ยบอกว่าทุกคนช่วยกันหน่อย 2 เรื่อง 1 คือลด cost 2คือเพิ่มยอดขาย แล้วผมก็ลงลึกไปใน detail ว่าถ้าทีมผลิตคุณจะลด cost ยังไง จาก loss ประมาณ 8-10%เนี่ยวันนี้ loss เราเหลือไม่เกิน 2%แต่ว่าที่ implement เนี่ย implement กันแบบนี้ บอกว่าพนักงานทุกคน ถ้าคุณทำได้ต่ำกว่า 2.5%นะ คุณไม่โดนหักเงิน แต่ถ้าเกิน 2.5 เนี่ย คุณจะโดนหักเงินไว้ในตรงกลาง ซึ่งอันนี้เราจะคืนนะในที่สุด ไม่ได้หักเก็บไว้เข้าเงินเข้าบริษัท เดือนแรกอะทุกคนโดนหักเงิน 5%เดือนที่ 2 ทุกคนได้คืน แล้วจนวันนี้ก็ไม่มีใครเคยโดนหัก 5%แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรากำชับว่า แต่เจ้าของอะขอหักเงินเดือนตัวเอง 50%พนักงานบางคนน่ะ 5% 10%น่ะมันคือเงินเก็บที่เหลือจริงๆอะเพราะฉะนั้นผมไม่อยากหักจริงๆ ช่วยกันหน่อยเถอะกลายเป็นว่าทีมอะกระตือรือร้น เพราะไม่อยากให้เพื่อนข้างๆโดนหักเงิน แค่อยากจะบอกว่าการพยายามสร้างบรรยากาศให้มีการแคร์กันและกัน เพื่อนพนักงานด้วยกันรวมๆกันคือบริษัท บริษัทไม่ใช่ของเจ้าของคนเดียว แต่ว่ามันคือพื้นที่ร่วมงานกัน ที่ช่วยทำให้ผมผ่านวิกฤตมาได้ ตอนไปบวชเนี่ยสิ่งที่ผมค้นพบก็คือไม่มีอะไรแน่นอน ซึ่งลึกไปกว่านั้นคือยังไงเราก็ตายและลึกไปกว่านั้นมันก็จะเป็นเหลือแค่ว่ามันก็เท่านี้เองอะวันนี้เราสุขพรุ่งนี้เราก็ทุกข์ได้ วันนี้เราทุกข์พรุ่งนี้ก็สุขได้ มันขึ้นอยู่กับเลเวลของความสุขและความทุกข์ตอนเด็กเคยชอบเรื่องนี้ ตอนนี้ไม่เคยชอบมันอีกเลย จริงๆ เรื่องไม่ดีเยอะกว่าเรื่องดีเยอะนะ ถ้าอยากเดินมาสายนี้ครับ ไม่ผิดนะ ผมว่ามันก็จะมีแต่ว่าต้องทนให้ได้จริงๆ ไม่ได้ให้กำลังใจหรอกแค่เตือนและขู่ ว่าเจอแน่ๆ ถ้าจัดการได้ก็จะโอเค วันนี้เวลาเจอปัญหามันก็เลยเป็นแค่ว่าทำไงให้มันดีขึ้น ทำไงให้ปัญหามันหมดไป แล้วก็มีความสุข enjoy กับ moment ทุกๆ moment ที่ทำได้ ผมว่าไม่ผิดเลยที่จะล้มเลยนะ ไม่ผิดแบบไม่ผิดเลย แต่ใดก็ตามที่เราไม่ได้ล้มจุดเดิมที่เดิมทุกๆวัน แต่ถ้าเราล้มบ่อยๆ ในจุดใหม่ๆ ในเรื่องใหม่ๆ ผมว่าล้มได้แหละ และที่สำคัญคือทุกครั้งที่ลุกอ่ะ มันต้องไม่กลับมาหลุมเนี้ยมันต้องรอดอ่ะ คราวหน้ามึงต้องรอด ผมว่ามันสอนเรื่องพวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าเราพลาดครั้งหนึ่งแล้วเราถือว่านี่คือล้มเหลวอ่ะ แปลว่าเราจะเลิกเลยนะ ถ้ามันจะสอนอะไรผม ผมก็บอกว่าตอนเด็กๆอ่ะเวลาล้มเหลวอ่ะผมเลิกเลย แต่ตอนนี้เวลาล้มอ่ะผมไม่ถือว่ามันคือล้มเหลว ผมก็จะ ล้มได้ และที่สำคัญสอนลูกน้องให้ล้มด้วย เราอย่าคิดว่าลูกน้องทำงานได้ดีกว่าเรา คืออย่าไปคิดว่าเขาทำได้ดีหรือทำได้ไม่ดี แต่ผมคิดว่าถ้าเราบอกให้ลูกน้องว่าล้มได้จริงๆนะ แบบล้มได้จริงๆ แต่อยู่อย่าเลิกอ่ะ คนมันจะกล้า แล้วพอมันคนมันจะเริ่มกล้าทำอะไรใหม่ๆ มันจะได้ดีกับบริษัทเอง